ลูกสาวก็บ่มาซ้ำเนาะ เบิ่งเด้ออันยะยับออกแน่
ป้างอ่ะชอบเอ้ย
บอกเรายับออกแน่หั่นเราจนว่าอยู่ตารางพุ่น ขึ้นได้บ่เอ้ยขึ้นได้บ่อันซ้ำนี่บ่ลูกเจ้ากะ
บ่ยังน้อย
ซ้ำกันนี่บ่อ้าย
ยังน้อย
ดูนี่หน่อยนึงเนาะ โอ้โดย บ่ว่าสิอันสิให้น้องเพิ่นเป็นตัวแทนว่าสิให้ลูกเรามาหิ้วของถุงยังชีพแบบเราบ่มา เราอายบ่ล่ะ เราอายบ่ เอาพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาสบายดีเอ้ย
โดย
สบายดีพี่น้องเนี่ยเด้อ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยเนาะเป็นจั่งใดอันนี้พี่น้องเอ้ย เนาะเปิดภาพเปิดมานี่ พี่น้องอาจจะฮู้คนเคยดีเนาะ เพราะว่ามี ในการถ่ายทำเนาะที่ผ่านมา โอ้ยเอาพี่น้องเนาะก็ยัง อยู่บ้าน บ้านแก้งไข่เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
แม่นบ่
โดย
บ้านแก้งไข่ขึ้นกับเมืองเซโปนเนาะพี่น้องเนาะ มาหาทางเอ้ยเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็เคยฮู้กันดีเนาะแต่ทางบ่เสียงนี่บ่เคยเข้ามาจักเทื่อพี่น้องเนาะครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ถามพี่ถามน้องบ้านใกล้ขึ้นเคียงแถวนี้แหละพี่น้องเนาะอยู่บ้านแก้งไข่เนาะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิม กับช่องของทาง พ่อ น้องเปลเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านแก้งไข่พี่น้องเอ้ย ถือว่ามาเยี่ยมมายามเป็นอีกเคสหนึ่งเนาะ คือเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละสุขภาพร่างกาย บ่ซับซ้อนเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะผู้ หัวเข่าเราก็จนว่าดำเบิดเลยอันนี้เนาะ เอาเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ถือถามชื่อเสียงหนึ่งนามแล้วก่อน เอาพี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละ โอ้อันนี้ร่างกายบ่ซับซ้อนเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โอ้ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อเนาะเพื่ออยากเห็น นี่แหละอันนี้คือไปแบบนี้ซุมื้อแม่นบ่เอ้ย
โดยบ่
ฮะ
แบบนี้
แต่ละมื้อนี้เจ้าไปฮอดไสอันนี้นะ
บ่ได้ไปใช้
อยู่แต่ในบริเวณนี่บ่
โดย
โอ้คือว่าเคยเห็นไปอยู่แถวเซนูอยู่บ่แม่นบ่
เออเฮาไปอยู่ชะโนนี่ ลูกเฮาไปมา2 ปีเลยเฮาบ่ได้ไปเขาหาย
อ๋อลูกหาบ่
บ่แม่นเขาหาย
เขาให้
ตำรวจหาย
อ๋อ
ไปขอทาน
โดยก็ได้อยู่บ้านเฮือนซานเนาะ
โดย
เพราะว่าแต่ก่อนนี่เคยเห็นเจ้าไปอยู่เขตแถวเซนูอยู่นี่เนาะแถวปิ้งไก่แม่นบ่
โดย
เออชื่อแนวใดก็เจ้านะเอ้ย
เจีย
อาเจีย
โดย
อายุจักปีแล้วเจ้า
อายุ 36
36 ปี
โดย
โอ้เจ้าก็เว้าลาวได้ชัดอยู่เนาะ
โดย
เจ้าว่าได้ผัวคนลาวบ่จักนี่บ่
บ่คนละเทิงคือเฮานี่
ลาวทงคือกันบ่
โดย
เอาคือเว้าลาวชัดแท้เสย เว้าได้อยู่เนาะ
โดย
โดยเอานี่แหละยินดีที่ได้ฮู้จักเด้อเข้ามา ครั้งแรกพี่น้อยอัน เฮาน่ะบ่เสียงเด้อ
โดย
แต่ก่อนแต่ตะกี้น่ะมีไผแน่มาถ่ายเจ้าจำชื่อได้บ่
ชื่อเราก็ไปไทยได้มั้ย
ชื่ออันคนที่มาหาเจ้านะมีไผแน่
บ่าวใจ
ทั้งบ่ใจ
โดย
และมีไผแน่เอ้ย
บ่าวเตียง
บ่เตียงทอง
โดยบ่าวเตียงทอง
โดยแล้วก็มีไผแน่
ช่ำนั้นแหละเฮาฮู้เฮา
จำได้แต่ซ้ำนี้เนาะ
โดย
โอ้บ่เตียงทองอันแต่ว่าเฮานี่บ่เสียงเด้อ
โดย
บ่เตียงทองก็เป็นหมู่เดียวกันนี่แหละกับเฮา
นั่นบ่าว จักที่บ่าวหยังบ่าว
ยังมีอีกบ่
นั่นเขาพบอยู่ชโนเขาซื้อให้ปิ้งไก่ กิน
ปิ้งไก่
โดย เราพบอยู่ตับชโนเขาซื้อให้ปิ้งไก่กิน
แต่หึงนะบ่
โดยแต่เฮิงแล้ว
แต่ว่าถ้าเฮาเอ่ยชื่อนี่เจ้าจำได้บ่
ชื่อเจ้านะ
บ่ชื่อผู้ที่ซื้อปิ้งไก่ให้นะ จำได้บ่
เขาบ่จื้อนั่น
คือว่าอะไรมันตึกมันก็นานเนี่ยเนาะ
โดย
โดยอันนี้เลยเฮือนเจ้าหลังนี่บ่
โดย
กำลังใหญ่อยู่ในเฮือนเจ้าก็เนาะ
โดย เฮือนแต่อยู่กับผัว
แต่อยู่กับผัว
โดย
เอาตอนนี้ผัวไปไสเอ้ย
ผัวตาย
เอ้าบ้านนี่คือมีแต่มีอันผู้ชายเสียแท้อันนี้เนาะ
ดนเติบแล้วลูกชายเฮาจน9 ปีแล้ว
โดย
มันลูกชายเฮานั้นยัง ผัวเฮาตายตอนผัวเฮาตายยังไม่ได้เกิด
เอาเนาะวันนี้อันเรื่อยนะอยู่น้ำกันจะคนครอบครัวเจ้านะ
สาม
3 คน
ลูกสองคน
ลูก2 คน
เรื่องเฮานี่
ใส่ลูกเจ้าได้สะ
ลูกเฮาไปเล่นลูกชาวนั่นไปลูกชายนั่นไปเฮียน
เอาลูกชายเข้าโรงเรียน
โดย
ลูกสาวน่ะคนกกบ่
โดย
จักปีแล้วนะ
อายุ11
11 ปีเพิ่นอยู่นี่อยู่บ่อยากเห็นหน้าเด้
พุ่น
เอิ้นละมาอยู่หาเอ้ย
อามา มาเอ้ย จูไปได้มาห้อย
เอิ้นละมาพี่สาเนาะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย
อามาชบัด
มาพี่มานั่งนำแม่เจ้าพี่
อามาชบัด จัก เขาเฮ็ดหยังเขาเรา ผู้เดียวเจ้าก็ย่าแล้วว่ะ
บ่อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่แหละนี่เอิ้นเรามาซะ
อามาชบัดเด้อจูไปได้มาห้อยเลย
ให้ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งหั้นนะเอ้ย บ่ลูกว่าหน้าตาแบบใดหั้นนะ อันผู้น้อยน่ะไปโรงเรียน
โดย
ยังบ่ทันมาเนาะ
โดย
อ่าๆๆๆ เนาะข้าวน้ำซ้ำปลาได้หาอยู่กินจั่งใดจ้ะ
เดี๋ยวอึดเข้า
ฮะ
อึดเข้า เข้าก็อึด อันนี้ก็เหงายังบ่ทันกินข้าว
นี่ก็นั่งเหงา นั่งเหงาแล้วบ่ได้กินข้าวได้เหงา
เหงากินบ่ได้กินข้าวจักสิกินหยัง บ่มีอาหารกิน
อ้าวสร้างว่าแท้
ข้าวชานก็ ยัง2 โล 3 โลคิดจักสิไปหาแนวใดเงินไปซื้อข้าวกิน
เออ เออๆๆๆ อ้าอันโทษเด้ออันนี้น่ะเป็นมาแต่เกิดบ่
บ่ เป็นไข้
เป็น เป็นหากก็เป็นช่วงประมาณจักปี
แต่ยังน้อยแหละแต่ซำนี้นี่
อื
ก็เป็นไข้
ม
เป็นไข้หมด3 เดือน
เนาะแสดงว่านี่เจ้าเป็นแบบนี้นี่คือได้ผัวมาแล้วเนาะ
โดย
เออ บ่ได้แม่นว่าเอาผัวแล้วจั่งเป็นเนาะ
โดย
คือเป็นมาตั้งแต่ก่อนเอาผัว
โดย
เออโดยใช้ลูกสาวเอิ้นมาแม่
เอามาเอ้ยจูบ่ได้มาหอยเลย
ให้เรามาเอาเครื่องนี้หิ้วซอยนี่เราสิเอาเครื่องมาฝาก
ได้ไม่ไปเอ็ดเครือกนอนแน่มา
เออ
ไม่เป้าอันน้องเอ้ย เอามาฉบับในนอนไม่เครือกเลย
มาอยู่บ่
บ่ยังจะเขาเฮ็ดหยัง
ฮะ เออให้เรามาเอาเครื่องนี่เด้ถ้าเราบ่มานี่บ่เอาให้ได้นี่
เอามาฉบับ
มาอยู่บ่
บ่จักเข้าไปใช่เอิ้นบ่ได้
<coughs>
จักเข้าไปใช่จักก็ไป
อ
เขาไปหาหน่อไม้บ่
ื ม อืมๆๆๆ
ยันเขาไปหากิน
หากิน
โดยไปหาหน่อไม้
เออเอาคือว่าอยู่เฮือนนี่อยู่คือสิไปไวแท้ นี่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นอายบ่
จักนำเขาไปเละเอามาให้เป้า นก นก
เราอายบ่
จักไม่ก็มาละมา
อ้าวบาดนี้พี่น้องเอ้ย
อาย
อาย
ย่านค่ะ มันเห็นคนแค่แล้วมันย่านลูกเฮา
ย้านแบบใดน่ะ
จักนำเขา
ให้ นำอยู่บ่
บ่มันให้กันมันมาให้มันปับเลย
ปบแล่นหนีเลย
อันนี้ก็คือเจ้าก็เจ้าไปทายเฮาก็ทงยากก็ มันก็ไปชื่อ ทายชื่อคายแล้ว มันแล่นเอาย่านแม่เอ้ยแม่นแม่เอ้ยแม่นพี่ชัก นั่นแหละลูกเฮาคือผู้ชายนั่นมันได้ย่าน
อืม โดย เป็นผู้หญิงเนาะ
โดย
บ่ว่าแล้วเราอายแล้วเป็นผู้สาวบ่จักเนาะ
โดย
10จักปีก็
อายุ11
11 ปี
โดย
โดย เนาะพี่น้องเอ้ย หมู่บ้านนี่จักหลังเอ้ย จักหลังคา อยู่บ้านนี่มีจักหลังคาเฮือน
ก็เขาไปช่วยเหลือนั่น
บ่แม่นบ้านเจ้านี่มีจักหลังคาเฮือน
จักแล้วเฮา บ่ได้นับเลย
เอ้าช่างว่าแท้
เฮาบ่ได้นับเอ้ยหลาย
ฮอดบ่ 40หลังคา
ก็กว่าเอ้ยก็40
กลัวอยู่เนาะ
โดย เพื่อนก็เล็กๆน้อยๆนั่น
เออโดย เนาะอันไปเดี๋ยวมีแต่ว่าเจ้าขึ้นไปเทิงเฮือนพุ่นน่ะเดี๋ยวเฮาสิเอาเครื่องมามอบให้เด้อ
โดย
ไป โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย ลูกสาวก็บ่มาซ้ำเนาะ เบิ่งเด้ออันยะยับออกแน่
ป้างชอบเอ้ย
บอกเรายับออกแน่หั่นเราว่าอยู่ตารางพุ่น ขึ้นได้บ่เอ้ยขึ้นได้บ่
โดย
แบบนี้เลยแต่ละมื้อกันเนาะ
โดย
โอ้เฮือนหลังใหญ่เนาะเว้ยเนาะ เฮือนนี่อันอันนี้แล้วเอ้ยนั่งนี่แล้วอ่ะอยู่นี่ละเอาหมุนหน้ามา อันน่ะอัน โอ้ประตูกันเนาะ <laughs> แท้นี่
มันยากประตูนี่
เด้อเอายับมาพี่ก็ได้เอ้ยยับมาใกล้ๆก็ได้อันน่ะ เฮือนหลังนี้ก็สร้างตั้งแต่อยู่กับผัวบ่
โดย
จักปีแล้วนี่นะ
โอ้ยหลายปีแล้ว
หลายปีนะจักปี
เฮาจนลืมเขาเฮ็ดเฮือด
จำได้นี่ประมาณจักปีเอ้ย
นั่นลูก ผู้หญิงผู้11 ปี ลูกผู้หญิงเฮา11 ปีนั่นลูกผู้ชายนั่นมันได้นับแต่ลูกหญิง พอดี10ประมาณ16นั่น
16 ปี
16 ปีเฮือนเฮานี่โดย
เฮือนหลังนี้ได้ อ๋อ โดยอันเป็นน้ำเป็นไฟได้สามีใช้จับดีอยู่บ่นี่นะ
มาต่อแต่เฮือนเขา
ต่อที่เฮือนเขาเจ้าบ่
โดย
โทษที่เฮือนเขาเจ้าอันนี้เนาะ เป็นน้ำได้เสย
น้ำ
ไปตักอยู่ไสน้ำในนะ
น้ำมาด้านนั้น
เอามีอยู่บ่
โดยนี่นะนี่
น้ำเจ้าเองนี่บ่
บ่อันนี้น้ำมันน้ำมาด้านนี่เขาใช้จักรเห็น เขาใช้ไดนั่นนะ
จักรูด ใช่ใด
โดย
ของเจ้านี่บ่
โดย
โอ้มีน้ำใช่บ่
โดยนั่น
โอ้คักแล้วสเนาะ
มีน้ำแล้วเขานำดานแพนั่นแหละ เขาขอใช้น้ำใช้ไดเลย
คุณบ่
บุญ
น้ำชวนโตเจ้าบ่
บอนเขาอาบ บ่แม่น
บริเวณของครอบครัวเจ้าบ่
บ่แม่น ปันกันกับหมู่
อ๋อปันกันกับหมู่
โดย
เนาะแต่ก่อนนี่เจ้าก็ลงไป แถว สินูสวรรค์เนาะ
โดย
ไปน้ำกันจะคนแต่ก่อนนะ
สองคน
มีไผแท้นะ
ผู้หนึ่งพูน บ้านเลือดห่อนั่น
ปานนฮอ
โดย
เป็นหมู่ว่าคือเป็นเสี่ยว
เป็นหมู่ เฮาเอิ้นป้า
อ๋อเจ้าเอิ้นเราน่ะเอิ้นป้า
โดย
อ๋อโดย แต่ก่อนนี่เราสิมักไปอันนี้พี่น้องอีกทางเอ้ยเพิ่นไป อันเฮาเว้าความจริงก็เคยไปหาอยู่หากินเนาะหาคอหั่นแหละเนาะ
โดย โดย
พอได้อยู่ได้กินช่วงนี้บ่ได้ลงไปแล้วเนาะ
โดย
เบิดหาข้าวหาน้ำซ้ำปลานี่ไผเป็นคนหาให้กินซะ
ลูก
ลูก
โดย
อ๋อลูกสาวนี่บ่
โดย
แล้วก็อันลูกชายนี่จักปีซะ
9 ปี
9 ปี
โดย
โอ้เพิ่นยังเฮ็ดเวียกยังบ่ทันได้ดอกอะนะเนาะ
<laughs> เออ ไปโรงเรียน
โอ้ยเนาะลูกสาวเจ้าอยู่ไสนั่นคือบ่เห็นมาสิไปให้เอาเครื่องนี่
อยากนำข้าวมันคือค่ะ
แม่นบ่แม่นผู้นี้บ่ ลูกสาวผู้นี้บ่
ประมาณ
อันเอิ้นเรามานี่ก็ได้ป่ะบ่แม่นลูกสาวเจ้าก็ได้เอิ้นมาโลด
เออ
ผู้ใดกล้าหาญเนี่ยมาโลดเดี๋ยว
อาน้องมาน้อง ป้าไปไหน
มาอ้ายบอกให้เรามาแน่
น้อง ป้าไปไหนมาให้ เหนื่อย
คันลูกเราอายก็บ่เป็นหยังเจ้าแหละมาหาบ่เสียงเดี๋ยวมาเอาเครื่อง
ไปเอ็ดเครื่องรอไม่เครื่องรอน้องเอ้ย จ้าน้อง
คนอายก็บ่ต้องกิน
เจ้าก็ปัดใบเบาเลยล่ะตาก็ทัดก็ทัด
นี่แหละพี่น้อยเนาะ เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อนก็ได้ กินยังอันนั้นล่ะ
มันก็ทิน
หมักกะทิน สตอพัดทินบ่ <laughs> อันซ้ำนี่บ่ลูกเจ้ากะ
บ่ยังน้อย
ซ้ำกันนี่บ่อ้าย
ยังน้อย
ดูนี่หน่อยนึงเนาะ โอ้ดู บอกว่าสิอันสิให้น้องคนเป็นตัวแทนว่าสิให้ลูกเรามาหิ้วของถุงยังชีพแบบเราบ่มา
เด้อ
เราอายบ่ล่ะ เราอายบ่
โดย บ่น่ะไม่ไปไปไปน่ะไม่ก็มาตะบ่ไม่ไปตะเบิดไม่ไป
<laughs>
เราบ่ฮู้ความลาว
เอ
มันย่านหมูมันย่านแท้
อ เราย่านบ่
มันย่าน
คันบ่ย่านก็มาเอิ้นเอามา
ไปกันไม่ตะเบินก็จู้มาเอ้ย ตะเบินมันย่านมึงมันไม่ได้ลงแต่เฮิดนะ
<laughs> อันผู้ส่ง
บ่ได้ย้านแต่อาย
สีฟ้าอันบ่ รุ่นเดียวกันเนาะ
เออนี่แหละ
อันนี้เฮือนเจ้าบ่สละนี่เฮือนเจ้าบ่หลังนี่นะ
โดย
โดยจักปีแล้วเจ้า
15 ปี
15 ปี เอ้ามันคือกับผู้นั้นบ่11 ปี
นี่สิไปเต้นน้องคนนี้
โดย
นี่ก็ลูกน้องเฮาหลานเฮา
เป็นพี่น้องกันใช่บ่
โดย
บ่เอ้ย เขี้ยวคือเขี้ยวหมากแท้นี่เนาะคือเขี้ยวหมากแรงแท้ หมากกระทินนั่นบ่
โดยนั่นเขียวมากแต่เด็ก
<laughs>
มันทาชิต
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเดี๋ยวมาเป็นตัวแทนอันไปหิ้วเครื่องให้เสียงมาให้เราหน่อยเด้อลูกเด้อ
ไปเอ็ดเครื่องปะ
โดย
อ่ะมา เราอยากอายพี่น้อง อันผู้ลูกนั่นบ่กล้ามาเนาะ โอ้ย สิเอาเครื่องมาให้นี่บ่ย่านพี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้าบ่ย่านบ่ซะเจ้าบ่ย่านบ่
บ่
อ่านบ่เจ้าคือบ่ย่านซะ <laughs> เอามา เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเด้อ เอาลูกมา เดี๋ยวเอา
ใจ
เดี๋ยวจับก่อนนี่เด้อแป๊บนึงเอาขึ้นไปให้เล่าพุ่นแหละอัน บัดบ่แล้วนะเจ้าก็อันแวงเอาน้ำเพิ่นอยู่นี่เด้อ
โดย
เพิ่นแบ่งน้ำเพิ่นให้ ไปเนาะพุ่นละขึ้นไปหาเรา <laughs> หัวกันแล้วบัดนี้พี่น้อย ลูกสาวเจ้านี่เนาะบ่พลาดเนาะ บ่ได้กินลูกสาวเจ้านี่อาย โอ้ยเนาะป้ามันยังส่งยังไปถึกยังคือเปื้อนแท้นี่ บ่
ไปก้นมัน
ฮะ
ไปก้นมัน
ไปขุดมัน อ๋อรับจ้างขุดมันซั่นบ่
โดย
โดย
ส่งก็ขาดเห็นมันอันของเจ้าเองบ่
โดย
เดี๋ยวขึ้นไปนั่งเพิ่งเอาก่อนก็ได้ละไป
ยึดมันเลย
อายได้พี่น้อยเนาะ เดี๋ยวนั่งนี่แหละ เดี๋ยวบ่เสียงสิบอกเนาะอันน่ะอันนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นพี่น้องกันเนาะ
โดย
ซื้อในใดก็เจ้าล่ะ
นม
ฮะ
นม
ซื้อนม
โดย
นมดูดนี่บ่
นมประมาณนมดูดนั่นนม
นม
โดยอันนี้มันนม
<laughs> นมสมบ่
โดย
เอานม ขนมนี่เนาะ
โดยโดย
โอ้นึกว่านมนะ นึกว่านมดูดกล้องดูดหยังจังซี่บ่แม่นเนาะ
โดย
โดย เอาอะไรเนาะอันเอ้ยนี่เด้อเป็นของฝากของต้อน
โดย โดย
เฮาเข้ามาหาครอบครัวหนึ่งได้น้องใจที่เฮือนหลังน้อยๆเด้
โดยโดย
เจ้าจักก็บ่
โดย
ไปหาหั่นแล้วก็เฮาก็ถามก็ได้มาหาเจ้านี้
โดย
บ่ได้เข้ามานานเลย เนาะเฮาอันนี้แหละข้าวเด้อเด้อขาวเหนียว 5 โลพอได้หนึ่ง
โด้ย
อยู่กิน
โดย
เนาะ
โดย
แล้วก็
แต่เฮาอกใจนี่เบิ่งเขา
ฮะ
หมดแล้ว แต่อกใจ เขาขัดชานก็หมดแล้วนี่ เฮาดีใจเอ้ย
โดย เอาอะไรเนาะอันนี้แหละมาสมทบซอยกันเด้อ
โดย
โดยเอาอันนี้ก็เป็นกระต้มขนมมีมาม่าปลากระป๋อง
โดย
เกลือปลาแหลกแป้งนัวอยู่นี่ครบหมดเลย
โดย
โดยอะไรมีแต่ว่าอัน น้ำจิตน้ำใจอันท่านกับแบ่งกระต้มขนมให้ทางน้อง หนุ่มเลยเด้อ
โดย
เอาอยู่นี่แล้วลูกเด้อ แบ่งอันเจ้าน่ะเป็นป้าบ่
โดย โดย
ให้ร้านเนาะ
โดย
เดี๋ยวเอาแล้วพี่น้องเนาะได้ฮู้จักนำกันครั้งแรก จะได้เดินทางไปต่อก่อนบัดนี้มีแต่ว่าอันเอ้ยอนุมื
โดย
อฝากอวยพรอวยชัยให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นแหน่เด้อ
ขอบใจขอบใจหลายๆ
โดย
บุญยืนอยู่ดีมีแห้ง ร่ำรวย
สุขภาพเข้มแข็งเนาะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตลอดปลอดภัย
โดยเอาหันได้เด้อเด้อ
โดย
เป็นถุงยังชีพทางเมเตียพี่น้อยเนาะเขาคือเดิมหั่นแหละ อีกจำนวนหนึ่งก็ทางบ่เชียงมอบให้ทางบ่จันนำจำนวน5ชุด ก็แล้วแต่ทางบ่จันเพิ่นจะจัดแจง ว่าเห็นสมควรเคสใดครอบครัวใดเนาะ เอามีแต่ว่าขอมกขอบใจหลายๆเด้อน้องเด้อ โดย เอาได้เอาแบ่งเอาอยู่นี่เด้อให้เพิ่นนี่เด้อ
โดย
เฮากลับก่อนได้บัดนี้เด้อโดยอาสบายดีเด้อ
โดย สบายดี
โดยอาสบายดีล่ะ
สบายดี
โดยเอาเนาะ กลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย หากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้เนาะ อันนี้ รูปร่างเฮือนซานลานแป้นเราอันนี้เนาะ ก็ถือว่ามีน้ำมีในใช้ ต่อมาแต่พุ่นพี่น้องเนาะน้ำประปา น้ำบาดาลต่อมานี่เด้เนาะ เป็นซ่านอันนี้พี่น้องเนาะ ไปเนาะพี่น้องพูดคุยว่ากันไปเนาะ ให้ภาพบรรยายพี่น้องเนาะ ซอยกันไปในอยู่เนื้อกินอันนี้เราก็เป็นพิการ ทางกาย ยากลำบากเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ เพราะว่าเสาหลักนี่ก็โบอยู่เลยพี่น้องมีแต่ว่าพึ่งพาอาศัยทั้งลูกเต้าหั่นแหละต่อไปเรากับพี่น้องเนาะ ถ้าลูกเต้าบ่เป็นคู่เป็นคนนี่ก็ยังหนักหนาหนักในเลยพี่น้องเนาะ นี่แต่ว่าลูกเต้าเพิ่นก็ คือบ่ในพี่น้องอายเนาะทางนอกนำกัน เนาะเอาตามนั้นแหละพี่น้องว่ากันไปเนาะครั้งแรก จังได๋กับ พ่อ น้องเปลล์เนาะขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณ ทางผู้ใหญ่หลายๆเด้อเนาะที่มอบ สิ่งของมาให้ในครั้งนี้เนาะเป็นสะพานบุญให้เนาะจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีเด้อพี่น้องเด้อเนาะโดยเอ้าเนาะมีแต่ว่าลาพี่และน้องไปก่อนฝากพี่ฝากน้องติดตามผลงานเบิ่งนำกันอีกเนาะแต่ละเขตแต่ละบ้านแต่ละเมืองบ่คือกันพี่น้องบางเขตนี่ก็ทำใจบางเขตนี่ก็ง่าย บางเคสนี่ก็ลุล่วงไปอย่างนู้นดีบางเคสนี่ก็เพื่อสิได้แต่ละอย่างโอ้เนาะพี่น้องในการสนทนาคำเว้าคำจาต้องสต็อปกล้องต้อง บอกเพิ่นก่อนเนาะมันก็หลายสิ่งหลายอย่างหลายเหตุหลายปัจจัยพี่น้องเนาะ จังได๋ก็พี่น้อง FC น่าจะ เข้าใจนำกันเนาะพี่น้องเนาะเรื่องราว ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็สร้างขึ้นมา ถ้าบ่สร้างมันก็ บ่ได้เนาะพี่น้องมันก็บ่สำเร็จเพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างเกิดแก่จากเฮาสร้างการกระทำเนาะพี่น้องเนาะเอาอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเบิดสุขสุคนพบพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้ พ่อ น้องเปลล์ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี